สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม Channel GOTRODMAN นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าจาก Shopee นะครับจะมา Unbox แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจะเป็นอะไรก็คือเอ๊ะยังก่อน ก่อนอื่นผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าช่วงนี้นะครับผมเรียนออนไลน์นะครับและจังหวัดผมเนี่ยอยู่ในชลบุรีนะครับเขาก็ล็อกดาวน์ไม่ให้ออกไปไหนนะครับผมผมก็เลยกลัวจะเป็นพวกอยู่บนเตียงไม่ไปไหนอยู่กับที่นะครับนอนอยู่เฉยๆนะครับอาจารย์บรรยายนักเรียนบรรทมนั่นเองนะครับผมก็เลยสั่งของมานะครับซึ่งของที่ผมสั่งก็อยู่ข้างหลังผมแล้วนี่เองนะครับนั่นคือนี่เลยนี่นะครับก็เป็นดัมเบลชุดยี่สิบกิโลกรัมนะครับผมมันอยู่ในกล่องนะครับผมยังไม่ unbox ออกมาเดี๋ยวผมจะ unbox ให้ทุกคนได้เห็นกันครับข้างในนะครับก็จะเป็นดัมเบลเซ็ตยี่สิบกิโลกรัมนะครับผมก็คือข้างหนึ่งเนี่ยข้างละสิบกิโลกรัมนั่นเองนะครับมามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ไปตอนนี้นะครับบล็อกดัมเบลยี่สิบกิโลกรัมก็อยู่ตรงหน้าผมเรียบร้อยแล้วล่ะครับก็รูปร่างพัสดุที่บรรจุมานะครับก็ค่อนข้างจะเนี้ยบพอสมควรนะครับดูแข็งแรงครับ ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เร็วเลยครับมา นี่ครับอาวุธคู่กายนะครับนี่จะเป็นมีดนะ ตอนนี้ผมก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดู ยี่สิบกิโลนะครับของจริงนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องละมาเริ่มเลย นี่ครับ สุดยอด มาให้เป็นอย่างนี้เลยครับข้างในนะครับก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างมาให้นะครับอย่างนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ยกน้ำหนักสองอันนะครับประกอบกับทุ่นน้ำหนักนะครับไว้ยกนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับ เอาไว้ต่อกับอันนี้นะครับประกอบเป็นบาร์เบลได้เดี๋ยวผมประกอบให้ดูตอนหลังนะครับ อ่ะนี่ นี่นะครับก็จะเป็นทุ่นน้ำหนักนะครับผมก็ อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับสองลูกนะครับ นี่ก็ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับอีกสองลูกนะครับรวมเป็นสี่นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโล อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมนะครับผมสองลูก อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมอีกสองลูกนะครับผมรวมเป็นสี่นะครับผมทั้งหมด อ่ะมา อันนี้สองกิโลกรัมนะครับผมทั้งหมดสี่ลูกนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนฮาร์ดแวร์นะครับผมที่เอาไว้ล็อกไม่ให้มันเคลื่อนย้ายนะครับผมมาเรามาเริ่มประกอบเลยครับ นี่นะครับผมก็จะเอาสองกิโลนะครับใส่ไปก่อนนะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นว่าอันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะครับอ่ะใส่เข้าไปแล้วเอาฮาร์ดแวร์ที่เขาให้มาเนี่ยหมุนปิดไว้นะครับ อ่ะ เสร็จไปแล้วนะครับต่อไปอีกด้านหนึ่ง เราจะเอาสองกิโลนะครับใส่เข้าไป หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมโอ้ย นี่นะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะรวมเป็นสิบกิโลพอดีนะครับผมอ่ะไอตัวลูกตุ้มเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับก็ประมาณ เก้าจุดห้า นะครับผมบวกกับไอเนี่ย ขาเนี่ยที่ยกเนี่ย อันนี้ก็ประมาณห้าร้อยกรัมได้นะครับผมรวมเป็นสิบกิโลพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะประกอบอีกข้างนะครับอีกข้างก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เอาสองกิโลกรัมไปก่อนนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า เอ้ยไม่ใช่อันนี้ หนึ่งจุดสองห้า นี่ หนึ่งจุดห้า นี้ แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า นะครับผม เอาฮาร์ดแวร์หมุนลงไป ก็มี trick อย่างหนึ่งนะครับผมนี่มันจะมีไอ้ตรงบากตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าเห็นไหม เราต้องทำหมุนให้มันตรงนะครับไม่งั้นเวลาวางเนี่ยมันจะ ขยับเขยื้อนได้นะครับ นี่นะครับวางให้มันตรงนี้นะครับผมเป็นบากของมันนะครับ เราหมุนไปเลย เรียบร้อย ต่อไปอีกด้านนะครับ ก็จะเอาสองกิโลกรัมไปเหมือนเดิมนะครับผมคราวนี้ก็จะดูบากให้ตรงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตั้งกันใหม่อ่ะ หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วคราวนี้ก็หันบากให้ตรงนะครับผมโอ้ยจะล้มอีกแล้ว จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ นี่ครับเลื่อนมา นี่นะครับ นี่ครับพอตรงแล้วเราก็เอาฮาร์ดแวร์เนี่ยปิดเหมือนเดิมนะครับครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับดัมเบลข้างละสิบกิโลครับโอ้นี่จะลบจะร่วง นี่นะครับ ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าดัมเบลนี้ยี่สิบกิโลกรัมนะครับผมซื้อจากร้าน Shopee นะครับผมร้าน เอส ที เอ็กซ์ Direct นะครับผมก็นี่ก็จะมีราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม ก็ วัสดุรวมๆก็ใช้ได้นะครับผมเหมาะสมกับราคาแล้วก็ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับผมวัสดุเกรดก็ค่อนข้างจะดีนะครับ โอเคเลยทีเดียวก็อันนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผมค่าส่งก็ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าสินค้ามีน้ำหนักนะครับก็ค่าส่งก็สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับถ้าเกิดใครมีส่วนลดโค้ดอะไรเนี่ยก็สามารถใช้เป็นลดค่าส่งได้นะครับของผมใช้โค้ดอะไรสักอย่างเนี่ยครับลดค่าส่งไปสี่สิบบาทก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาประกอบบาร์ให้ดูนะครับ ครับต่อไปผมก็จะมาประกอบบาร์เบลนะครับผมไม่ใช่บริษัทในวินเซนโซนะครับผมนี่บาร์เบลครับ มาก็เอาอันนี้นะครับผมมาประกอบกับอันนี้ ค่อนข้างจะหลายรอบนะครับผมทำเอาเริ่มเสียเหงื่อแล้ว นะพอได้แล้วนะครับก็เอาอีกข้างนะครับ อ่ะพอได้อย่างนี้นะครับเราก็เอาลูกตุ้มใส่ไปนะครับตอนนี้ผมขอเอาแค่สิบกิโลก่อนนะครับอ่ะ เริ่มที่สองข้างละห้ากิโลนะครับอันนี้ สองกิโลนะครับใส่ไปก่อนเลย ต่อไปก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อไปเราก็มาใส่อีกค่านะครับ อันนี้เอาสองกิโลไปก่อนนะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้าครับ โอ้ยจะร่วงครับ ว้า แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับ ต่อเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมบาร์เบลนะครับเอาไว้ยก นี่ครับ ก็สินค้าดีราคาถูกมีคุณภาพนะครับ ผมก็ ใครที่ชื่นชอบและอยากได้ หรือใครอยากออกกำลังกายนะครับ ผมก็ไปสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับผม ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท บวกค่าส่งไปอีก สองร้อย กว่าบาทก็ตีว่า หกร้อย กว่าบาทนั่นเองนะครับผมไม่ถึง เจ็ดร้อย นะครับ ก็ถ้าเกิดของคุณภาพขนาดนี้ไม่ถึงหลักพันก็น่าจับต้องนะครับผม แล้วก็ได้สุขภาพด้วย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้